สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2566 นะครับผม พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาบ้านยายน้อยฝันแม่นนะครับ เอฟซีก็ถามเขามาหลาย <laughs> งวดที่แล้วบ่ได้มาหายายน้อยนะท่านผู้ชมเนาะ เอฟซีเพิ่นก็ถามอยู่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ไปหายายน้อยฝันแม่นบ่นะครับ บ่ได้มางวดที่แล้วครับผมนะครับ เอางวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับผม มาฟังมาชมนำกันนะครับ ว่าเพิ่นฝันบ่นะครับ หรือจังใด อยู่บ้านยายน้อยแล้ว <laughs> มันมาแต่ซีเด้แม่น้อย เอาสวัสดีครับแม่น้อย
จ้า สวัสดีจ้าบ่าวเฒ่า
จะไปทางไหน เตรียมตัวจะไปทางไหน
ไปบ้านสว่าง
ไปหยัง
สิไปเอาเบอร์ซีแพ็ค ไปสั่งซีแพ็ค
ไปเทใส
เทพื้น
เทอยู่ไส
ต่อจากร้านลูก แล้วว่าเสียร้านต่อกับลูก
เอา ยายน้อยจะเฮ็ดร้าน
เท
ยายน้อยจะเปิดต่อบ่เอา
เออ
ยายน้อยจะเปิดขายหยัง เฮ็ดต่อนะ
เปลี่ยนขายอาหารทะเลแห้งกับสด
โอ้ ฝุ่นเนาะ โอ้ โอ้
บ่ต้องไปไกลมากเลย
ขายอาหารทะเล พวกปลาหมึก พวกหยังนี่แหละ เอฟซีผู้ใดสนใจเด้อ ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกหยัง สั่งนำแม่หมูแม่หยังก็ได้ เดี๋ยวไปแพ็คส่งให้
ค่ะ
ขายปลีกทั้งปลีกทั้งส่งล่ะ
เอา
ขาย
มื้อใดขายก็จะมาพุ้นละอยู่ร้าน ยายน้อยจะ
เออ
ยายน้อย
บ่ต้องเข้ามาบ้าน ไปที่ร้าน
พุ้น เลย ยายน้อยจะได้โปรโมทหาผู้ใดอยากสั่งให้ส่งเนาะยายน้อยเนาะ
ส่ง
เออ
ละแวกตำบลม่วงเหนือมาได้
เออ มาได้
บ่ หรือทางอื่น เอฟซีน้อยอยากสั่งก็ได้
เอฟซียายน้อยอยากซอยเหลือยายน้อยจังซี่นะ
เพิ่นก็จะส่ง
ซอยยายน้อยซื้อปลาหมึกแห้ง ปลาขี้โกง หยังอิหยังจังซี่นะ เอฟซี
เออ
ซอยยายน้อยตัวหลานหลายคนเนาะ
เออ <laughs> เอา มื้อใดเพิ่นเปิดร้าน มื้อใดเพิ่นแล้วพุ้นล่ะพี่น้อง
จ้า จ้า
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ จะไป
จ้า จ้า
รีวิวให้เบิ่งว่าเพิ่นขายหยังแหน่ แล้วก็เพิ่นจะส่งบ่ ส่งทางไป
เออ สิส่งทางไปรษณีย์
ให้บ่
ทาง
ทางขนส่งให้
สั่งหลายสั่งน้อยก็ส่งคือเก่า ขอแต่ว่าอุดหนุนยายน้อยนะเด้อ เอฟซีทุกคนเอ้ย ผู้ใดที่
ค่ะ
ติดตามเลขให้ติดตาม
ยายน้อยนำ
อาหารของยายน้อยนำ
เอา
สั่งซอย
เอาผู้ใดยายน้อยจึงจะได้ไปรีวิวให้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ของสดของแห้งทะเลเนาะ
จ้ะ ของสดแห้งทะเล
เอา
หอมกระเทียม พริกป่นพริกหยังเฮ็ดเบิด
โอ้เอ้า
จ้ะ
ยายน้อยเฮ็ดไอ้น้ำพริกแซ่บเด้ มื้อนั้นมา ยายน้อยเฮ็ดน้ำพริกหยังก่อนมื้อนั้น
น้ำพริกอันปลาแดก ปลาร้าเฮานี่ล่ะ
ยายน้อยแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดแซ่บเด้พี่น้อง
ไปส่งไปให้ลูกสาวเรา
เออ เราเฮ็ดเป็นได้กินที่ยังหอม
เออ ก็สิเฮ็ดคือกัน
เฮ็ดคือกัน
บ่าวเฒ่ายายน้อยก็เฮ็ดขาย ยายน้อยบ่สักกันเนาะ บัดเฮาโตนี่ สิเฮ็ดอันน้ำพริกปลาป่น
ครับ เออ
เออ แห้งสำหรับกินกับข้าวสวยนี่นะ เออ แล้วก็พริกแกง น้ำพริกปลาร้าตาแดง น้ำพริกปลาร้าบ้านนอกเฮาก็มี ยายน้อยสิเฮ็ดอยู่สามสูตร
ทำเองหมด
ตำเองเฮ็ดเอง
อ๋อ
ค่ะ เอา
ยายน้อย
แม่น้อยเนาะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเพิ่นเปิดร้านจะมารีวิวให้ อุดหนุนยายน้อยเพิ่นท่านผู้ชม บริการส่ง
จ้า
นะครับ จังไปว่ากัน จัง จ้า จังลองชิมฝีมือยายน้อย
จ้า จ้า
ผู้ใด แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วท่านผู้ชม หอมเป็นแต่แซ่บฝีมือยายน้อย
การันตีอร่อย
การันตี
ปลาร้านี่ก็สิเป็นปลาร้าเฮ็ดสุก สิเก็บได้โดนเป็นปี 2 ปี เพราะว่าบ่เฮ็ดปลาร้าดิบ
ครับ
เพราะว่าซื้อปลาร้ามาแล้วก็สิมานึ่ง
โอ้
นึ่งรอให้มันเย็น ที่คือเจ้าเห็นนี่ล่ะบ่าวเฒ่า
ครับ
หอมนี่ก็สิสุก หอมกระเทียมสุก แล้วก็ข่าก็สุก ตะไคร้ก็สุก เสร็จสุกสุอย่าง เพราะว่ามันจังสิอยู่ได้โดนเป็นปี
มันยังเก็บกินได้โดน
น้องสาวเอาไปกินอยู่เมืองนอกเป็นปีกว่า มันจัง เพิ่นยังกินเบิดจังซี่ก็เก็บได้สบายจังซี่นะ
ใส่ตู้เย็นไว้ได้กินตลอด
จ้า
เพราะว่ายายน้อยเพิ่นจะไปเปิดร้านค้า ร้านลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นก็ขายค้าส่งอยู่นี่แหละครับผม
จ้า จ้า
นะครับ หาเอฟซีอยากอุดหนุน จังไปเบิ่งว่ายายน้อยเพิ่นจะมีสินค้าหยังพี่น้อง
จ้า
จะได้อุดหนุนนะครับ ยายน้อยเพิ่นก็จะขายของทะเล ของแห้ง ของสดแน่
จ้า
แล้วพวกน้ำพริกจังซี่เนาะยายน้อย
จ้า พวกน้ำพริก
เดี๋ยว
พวกอันพริกอันนี้แม่หมู พริกแกงส้ม ยายน้อยก็สิบดพริกแกงส้ม อันพริกเผ็ด พริกอีหยังจังซี่ล่ะ คือพวกเขา พวกพริกแกงน่ะ
ค่ะ
ยายน้อยก็สิเฮ็ด
ครับ
ยายน้อยสิเฮ็ดพวกนี้ล่ะ เพราะว่าบ้านบงแถวนี้ยายน้อยบ่เคยเห็นเขาเจ้า
แม่น
ปั่นพวกพริกแกงพริกหยังขายจังซี่แม่ แม่หมู
เอ้า
ค่ะ
ยายน้อยขายทั้งจังสีดีเด้ ทั้งออนไลน์ทั้งส่ง
สิ ยายน้อยว่าสิจังซั่นล่ะ
หาเอฟซีเพิ่นอยากลองเอาไปชิมเบิ่งเนาะ
แม่นค่ะ
ฝีมือยายน้อย
แต่ว่ายายน้อย สำหรับยายน้อยก็บ่ได้ว่า
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ว่า
เพราะว่าสิบ่ผิดหวัง เพราะว่าอยู่เยอรมันเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ส่งมา สวัสดีครับ เพิ่นเขียน
เอาหมูอ้วนคือบ่มานำไอ้ลุงเมื่อกี้ก็ได้ เพิ่นเอารถหยังมา
ขี่ โอ้ย จักรยานเพิ่นอยู่
อ๋อ จักรยานอยู่พี่
อัน
เพิ่นย่างมา
เพราะว่าอยู่เมืองนอกน่ะ เดี๋ยวนี้สิส่งไปเขาเจ้า 5 กิโล เพราะว่ามีคนมาจากเยอรมัน เขาเจ้าพวกเยอรมัน พวกเมียฝรั่งเขาฝากซื้อ
อ๋อ ค่ะ
ฝากน้องสาว แล้วน้องสาวก็บอก ก็โอเคอยู่
โอเค บาดนี้เป็นไดฝันไป
ฝันแล้ว เดี๋ยว
ฝันแล้ว
ที่บอกเขา เลขยายน้อยเนาะ ฟังแล้วก็พากันซื้อ สมมุติว่าเดี๋ยวนี้ยังซื้อทันลอตเตอรี่น่ะ
ครับ
ลอตเตอรี่ยังซื้อทันว่าลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้ ยายน้อยฝันนี่เลขสิไปเข้าแต่ลอตเตอรี่สามตัวหน้า
สามตัวหน้า
สามตัวหน้ากับสามตัวหลัง
ครับ
งวดวันหนึ่งนั่นลูกสาวยายน้อยก็ถืก ถืกนำสามใบ แต่ว่าตัวเจ้าของบ่เชื่อความฝันเจ้าของดอก เพิ่นไปแล่นเลขนำเขา แต่ว่ายายน้อยก็ถืกอยู่
ครับ
บ่แม่นว่า โอ๊ย เลขยายน้อยยามบ่มา เจ้าของคือถืกจังซี่แหม เอฟซี
ครับ
บัดยามบ่มาคือบ่ถืก ถืกอยู่ แต่ว่ามันไปถืกเข้าสามตัวจังซี่
สามตัวหน้า สามตัวท้าย
คือจั่งยายน้อยถืก 699 ยายน้อยก็ได้ตั้งหลายใบ บางงวดบางหนึ่งบอกลูกสาว ลูกสาวก็ถืก งวดบางหนึ่งเนาะ เอฟซี คันแม่นบ่าวเฒ่า ก็คือว่าล่ะ เลขบ่เข้าเพิ่นก็บ่อยากมาแม่นบ่
ก็เว้นไว้ เอฟซี แต่ว่าก็เว้น ว่าครับผม
ผู้ลางคนก็เสียเงินนำยายน้อยหลาย ยายน้อยก็ขอโทษ เพราะว่าคันยายน้อยเก่ง ยายน้อยก็บ่ทุกข์ดอก ยายน้อยสิซื้อเอาผู้เดียวเลย รวยเลยเข้าไป
ท่านผู้ชม
แม่นบ่ล่ะ คนเฮา
ครับ
จ้ะแม่
บัดนี้งวดที่ผ่านมานั่น หลังจาก 699 แล้ว มานั่นยายน้อยมาฝันว่าสิมีบ่าวเฒ่า เลขงวดที่ว่างหนึ่งหั่น ยายน้อยนั่น 902 ยายน้อยซื้อเลยเลขสามตัว ยายน้อยบ่ตัดซื้อสองตัว
902
ก็สิบ่ได้ 02 สองตัว ที่ฝันว่าผู้เฒ่ามาขอจับมือหั่นนี่แม่แหม่ม ยายน้อยเลยว่าเฒ่าสิตายยังมาซี้กอขอจับมือ ยายน้อยเดมือลงไปเพิ่นจับสองนิ้วแม่นบ่
จ้ะ
ยายน้อยตีเด้ ตีผู้เดียวเด้ บ่บอกพวกเจ้าซื่อๆ ว่าเด้ว่า 902
โอ้
คันออก 902
งวด 902 บ่
ได้หลายเติบเนาะ
เอา
บาดนี้ก็เลยซื้อถิ่มไว้ เอฟซี ยายน้อยก็เลยได้คืน ถืกอยู่ 30,000 บาดนี้งวดวันหนึ่งยายน้อยก็ถืก ก็สิถืกเลขความฝันเจ้าของ
ครับ
ฝันว่าหมูอ้วนนี่ ยิงปืน 46 นัด มันไปลักปืนไสมาแต่ไสว่าซั่น บาดนี้บอกแม่หมูอ้วนนี่ ซื้อแม่หมูอ้วนก็บ่ซื้อนำ แต่ว่าบัดสิเล่นเพิ่นไปเล่น 4990 หลาย เพิ่นบอกว่าส้นมีดบอก บาดนี้ที่ยายน้อยฝันนั่น ฝันวังหนึ่งหั่นแม่นบ่ว่าหมูอ้วนยิงปืนกับยายน้อยฝันว่าตำรวจจับยายน้อยดีแม่แม่ม แต่แม่นเจ้ามาบ่าวเฒ่าสิถืกเลขเด้
จ้ะ
บ่าวเฒ่าสิมักนำข่อยเลยเลข
ว่าอยู่ เอ้า
907 มันออก 972 ลอตเตอรี่เลย เพิ่นเลยได้สองใบ
ได้ลอตเตอรี่ 972 ได้ลอตเตอรี่
เพิ่นเลยได้ บัดงวดนี้เนาะ เอฟซีเนาะ
ครับ
แล้วที่มันผ่านไปแล้วก็ซ่างมันออกบ่ให้ฟังซื่อๆ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้ยายน้อยฝันว่าจังซี่ ซื้อลอตเตอรี่สามตัวเลย สามตัวหน้าก็ได้ สามตัวหลังก็ได้ เออ บัดยายน้อยฝันว่าผู้เฒ่าน่ะ
ครับ
ยายน้อยนอนลงวันพระพอดีเด้บ่าวเฒ่ายายน้อยนอนลง
ครับ
บ่ทันได้หลับเด้ เกิ่งหลับเกิ่งตื่น บ่ทันได้หลับสนิทจังซี่แม่บ่าวเฒ่า
ครับ
แล้วมีผู้เฒ่าสิแม่นปู่นี่ล่ะ สิแม่นปู่นี่ล่ะ
จ้ะ
ครับ
ย่างผ่านหน้าต่างขึ้นไปเลย ยายน้อยในความป๊าด เฒ่าสิตายมาเก่งหามันแท้
ครับ
ยายน้อยว่านั่นน่ะ แม่แม่น ย่างจนสิย่างบ่ไหวแล้ว ยังมาย่างขึ้นหน้าต่างได้อยู่ หน้าต่างยังสูง ยายน้อยว่าจั่งซี้ล่ะ เอฟซี
ครับ
บัดเอ้า ว่าซั่น คือจั่งเพิ่นสูนนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่สูนแฮงนี่
ครับ
เลขสิมีศูนย์อยู่เด้ ยายน้อยว่า ถือแก้วเบียร์แบบที่ฝรั่งกินแหม เอฟซีเป็นข้อยาวๆ
ครับ
แหม
ครับ
เป็นหาง เป็นยาวๆ แหมบ่าวเฒ่า เจ้าบ่แก้วไวน์
ครับ
เออ เป็นแอวกิ้วๆ แล้วมีตีนนั่น ถือมาแล้วมาทุบแหม แม่ บ่ได้ทุบใส่หน้ายายน้อยดิ ทุบลงพื้น เอ้า ยายน้อยว่า เป็นบ้าอีหยังหั่นน่ะ ปีนเฮียนเขาเข้ามาแล้วจั่งใดยังมาทุบแก้วใส่ มึงสิกินบ่ไวน์นี่ ใกล้ๆ ว่าคือจั่ง
ครับ
ว่ายายน้อยบ่กินไวน์นำเพิ่นจังซี้นะ
จ้ะ
ว่าซั่น จับได้ทุบเปี้ยง แก้วนี่แตกเลย
ครับ
บ่าวเฒ่า แตกนี่แตกขนาดเลยนี่ แตกแวะเลย เสียงแตกไว้ว่าซั่น ยายน้อยตกใจ ยายน้อยสะเดิดขึ้นมา ตอนที่สิว่าสะเดิดสนฮู้สึกตัวขึ้นมา เพิ่นย่างออกไปเลยออกหน้าต่างไปเลย
ครับ
ยายน้อยว่า ปาดติโธ่ ว่าซั่น ยายน้อยว่ามันจะมาเก่งแท้นอ ว่าซั่น บาดยายความรู้สึกซุมื้อนี้ยายน้อยตีเลข เลขยายน้อยน่ะว่าแก้วน่ะเป็นเก้าเด้
ครับ
บ่าวเฒ่า ศูนย์นี่คือศูนย์เด้
ครับ
เออ ยายนี่ยายน้อยซื้อเลข 0990 เด้
0990
06
กับ 06
เออ นี่เลข คันว่าเลขสามตัวนี้ได้ เอฟซีหาซื้อเลย 906
906 หาลอตเตอรี่ไว้เลย สามตัวหน้าก็ได้ สามตัวท้ายก็ได้ โอ้ เอา
เพราะเลขยายน้อยมันจะไปหาลอตเตอรี่แล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เพราะว่า
906 ท่านผู้ชม 0990 0660 ถ้าสามตัวผู้ใดหาลอตเตอรี่ได้ อยู่ทางหน้าก็ได้ 906 อยู่ทางท้ายก็ได้ 906 บ่ยายน้อย
เออ เออ เออ
เอาลอตเตอรี่ไว้ แม่นเลขยายน้อยจะมักมาลอตเตอรี่ เอาผมถามนะ พระเอกมาบ่ นกมาบ่ นกมาฮ้องบ่
มาเด้อ มื้อคืนเพิ่นก็ฮ้องว่า 77 จังซั่น มันสิแม่นอยู่บ่
เพิ่นฮ้องว่าไงคือว่า 77
เพิ่นว่า 77 เพิ่น เอ้า อีหยังเนาะ มึงสิมาตั๋วกู มึงสิมาบอกกูเนาะ เพิ่นว่า 77 เด้องวดนี้ เพิ่นว่า
ครับ 77 เด้
7 7 เพิ่นว่าจังซี่แหม
บ่แม่นติดมีเจ็ดบ่
จักแล้ว
คันมันเจ็ดของเพิ่นจะว่าเอาศูนย์มาใส่พี่น้อง
<laughs>
77 ตินะ
เออ เพิ่นว่า 77 เด้ เอฟซี
เพิ่นฮ้องเว้นกันบ่หรือฮ้องต่อกัน
บ่ เพิ่นฮ้องว่าเพิ่นฮ้องจังซี่ล่ะ เอฟซีเนาะ
ครับ
อันคันยายน้อยบ่ได้คิดมาก ยายน้อยก็บ่ได้คิดต่อเพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นบ่มาหาหลายงวดแล้ว
ครับ
บาดนี้ภูมิเจ้าของดีแล้ว ปู่เขามาหาแล้ว
ครับ
เพิ่นละมาฮ้องเจ็ด เงียบไปแป๊บนึงแล้วก็เจ็ด แล้วก็แล้ว มื้อเช้านี่ฮ้อง
ฮ้อง
ฮ้องประมาณ 9 สิบ่ถึง 9 โมงหรอก ประมาณ 8 โมง เกือบสิ 9 โมงนี่ล่ะ
ผู้ใดมักเจ็ดหยังก็จับใส่เอาก็ได้เนาะ ยายน้อย
77 กับ 11 มันตัวเดียวกัน
บ่มัน 71 บ่
เด้อ
7 77 บ่มันเจ็ดนะบ่ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเขียนให้ <laughs> นะครับ
ก็เว้าตามนะ แต่ว่ายายน้อยซื้อและล่ะ เอฟซี เลขนะที่ยายน้อยเว้านี่ ยายน้อยก็ฝันดีอยู่
ค่ะ
ครับ
ฝันดีอยู่ เพราะว่าอันยายน้อยซื้อเลขพวกนี้แล้ว ยายน้อยก็ฝันดี
ฝันดี ฝันเห็นปู่เนี่ยเนาะ
ฝันว่าปู่นี่ล่ะ ปู่อยู่เฮียนนี่ล่ะ
ครับ
มาว่า
906 บ่ยายน้อย
ว่า 906
หาลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชม 06
แก้วนี่ก็เก้านะ
06
ให้เพิ่นนี่เล่นหกประตูโลด บ่าวเฒ่าบอกเพิ่นง่ายๆไปเลย
06 90 บ่ยายน้อย กลับตัวนำเด้อ 06 90 96 นกร้อง นกฮ้องพี่น้อง 77 หรือ 71 พี่น้อง บ่าวเฒ่า คือบ่าวเฒ่าตีเป็น หรือผู้ใดมัก <laughs> เอาท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนซื่อๆได้ 71 เพราะว่า 57 เป็น 1 เพิ่นว่า 77 เพิ่นบอกเจ็ดไหม มีเจ็ดบ่ 71 กับ 72 นี่แหละ มันเป็นปริศนาของเพิ่นอยู่ที่ยายน้อย อันนี้หาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้อง เลขหน้าก็ได้ลอตเตอรี่ เลขท้ายก็ได้นะครับ บ่แน่อาจจะมาเลขหน้าสามตัวเลขท้าย เลขท้ายสาม หน้าหลังลอตเตอรี่หาไว้เลย นกพี่น้อง
ยายน้อยว่าความคิดมันต้องเข้าอยู่แล้วนะ บ่หน้ากับหลังเพราะว่างวดบางหนึ่งลูกเขยเพิ่นก็ได้สองใบ
ครับ เออ ผมถามเพิ่นอยู่
เออ
ผมเห็นผมถามอยู่ เอ้า บ่ได้ไปหาไอ้แม่น้อยเด้อ เพิ่นเลย โอ้ เพิ่นนั่นอยู่ดีว่าซั่น ผมก็ได้อยู่ว่าซั่น ลาวว่าลาวไปส่งของ เพอลาวอยู่หลายเทื่ออยู่
บอกลูกสาว ลูกสาวว่า โอ๊ย แม่อย่าบอกโอเถาะ โอซื้อเลขโอแล้ว
เออ
เพราะว่าบอก เอ้า หมอหมูอ่อนมันยิงปืนโอ มึงก็บ่ซื้อ มันมายิงปืนอยู่ศาลนี่ นายน้อยละว่าสิเอฟซี มึงอย่าไปยิงปืนใกล้เฮียนปู่หลาย บักหมูอ้วน มึงไปหยังนั่น แม่เสียงยิงจักอันนี่แม่จำได้บ่นี่ มันว่า
46 นัด
ยิงจังไดล่ะหำ มัน 46 นัด ป้าด มันยิงหลาย มันเป็นศาลพังเบิดละบ่ ยายน้อยว่าในความฝัน
ในฝัน
ยิงแล้วมันก็ไปเลย
เอา ยายน้อยเน้นคู่ใดเนี่ย
เอา ยายน้อยมัก 09 เด้อ เอฟซี
ยายน้อยมัก 09
เฮามัก
90 09
นี่ดิ
ท่านผู้ชม กลับตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ 0660 9009 9669 อันนี้นกฮ้องคือฮ้อง 77 เด้อพี่น้อง อันนี้บ่าวเฒ่า ผู้ใดมัก 72 ก็จับใส่เอา เพราะว่าเพิ่นว่า 77 ตีหน่อย
เพิ่นว่า 7
บ่าวเฒ่าก็เลยว่า
เพิ่นว่า
เอ้า มันเพิ่นให้แต่ 7 จะบ่เป็น 71 บ่ หรือ 72 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นกร้องนะครับ เพิ่นบ่มาฮ้องหลายงวดแล้ว มางวดนี้ละ <laughs> เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม อย่าลืมหาลอตเตอรี่เลขหน้า 3 ตัว เลขท้าย 3 ตัวนะครับผม แต่ว่ายายน้อยเน้น 9009 นะครับ หกประตู อันนี้คือบ่าวเฒ่าเขียนให้ กลับตัวด้วย นกฮ้องท่านผู้ชม เอา 72 บ่าวเฒ่าใส่ไว้ให้นำกัน เพราะว่าเพิ่นฮ้อง 77 ได้อพี่น้อง อันนี้บ่าวเฒ่า
อันนี้มันเป็นเลขฝันเนาะ มันบ่แม่นเลขคำนวณ
อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนกันไว้ให้ซื่อๆพี่น้อง อันที่เพิ่นฮ้องคือ 77 ยายน้อยว่า เพิ่นว่า 72 เทื่อ บ่าวเฒ่าได้ตี 7 เป็น 1 กับ 71 แล้วเพิ่นว่า 77 คือ 72 เทื่อจะบ่ 72 อันนี้คือบ่าวเฒ่าเขียนให้ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
แต่ที่เพิ่นฮ้องยายน้อยว่า 77 นะครับผม เอา ขอบคุณยายน้อยนะครับผม ยายน้อยเพิ่งจะไปธุระ ขอบคุณครับผม โชคหมานนะครับยายน้อยเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ